ตอนนี้วัวกำลังคลอดลูกครับผมโอ้โห อย่าบังอย่าบังอย่าบังอืมน้องคลอดลูกคลอดแล้วคลอดแล้ว กำลังคลอดครับผม เบ่งหน่อยลูกเบ่งหน่อยสู้สู้ ออกแล้วออกแล้ว ขาออกแล้ว น่าจะเป็นขาหน้าเนาะขาหน้าออกแล้วอู้สู้สู้ เบ่งอีกเบ่งอีกอืบเออ อึบอึบอึบอ่ะอ่ะ สู้อือ เอออุ้ย ตอนนี้ยังไม่กล้าเข้าไปนะกลัวน้องเขาลุกแล้วลูกตกมามันจะเจ็บตัว เบ่งอีกหน่อยเบ่งอีกหน่อยลุงใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะอึบเออ โอ้ตอนเย็นก็กินอาหารอยู่ดีๆเนาะ กินเสร็จก็คลอดลูกเลย อ่านั้นไปแอบแอบดูอะไรน่ะแอบดูน้องบอกเดี๋ยวน้องจะออกมาแล้วแป๊บนึง นะไหนเธอเล็กๆนั่นก็แอบดูน้องอยู่ น้องยังไม่ออกมา แป๊บนึง เออ อย่าบังอย่าบังโอ้ อย่าไปกวนเขาอย่าไปกวน น้องคลอดลูกอยู่ นั่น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 ดื้อดื้อ บัดตัวเองคลอดเขายังไม่กวนเลยเย้ออกมาออกมา เออ แน่ อึบอึบไกลแล้วไกลแล้ว เออ โอ้ยไอ้นี่ก็ขี้แตกตามช่วยเบงเพื่อน ว้าย อึบเอออึบ อึบมาแล้วมาแล้วพลุบพลุบพลุบหัว หัวแล้วลุ้นลุ้นหน่อยแล้ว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  ไกลแล้วไกลแล้วมาแล้วพลุดโอ้หัวมาแล้ว หัวมาแล้วพลูพลุบพลุบออกแล้ว เอ้เอ้อึบอึบอึบมาแล้วอึบ อึบ สู้เขาสู้สู้เออ เอออีกหน่อยอีกหน่อยไกลแล้ว เออพลัวโอ้ มาแล้วเอ้าทำไมแนบนิ่งงั้นล่ะ โอ้ กระดิกตัวแล้วกระดิกตัวแล้ว ดูห่างๆดูห่างๆอย่าไปทำน้องนะน้องเตะขานะขาเตะ โอ้โห อู้ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วอึ๊บ ลุกได้ไหมลุกไหมลุกลุกลุกเอาลุกอึบเออ เอาละ แก้ไขเฉพาะหน้าเอาเองนะใช้ความสามารถ อืม นี่แหละ อ่าไปช่วยกันเช็ดไปอ่ะช่วยกันเช็ดไม่ว่าหรอกอ่ะ ช่วยกันเช็ดป่ะ โอ้เก่ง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  อย่าบังอย่าบังอย่าบังกล้อง แน่บอกว่าอย่าบัง จะถ่ายวิดีโอสักหน่อยอืม ไปปลุกลูกให้ตื่นแล้วให้ลุกให้ลุกให้ลุกลุกแล้ว นอนคลุกน้ำคำอยู่นั่นแหละ <laughs> อืม เดี๋ยวให้ยืนสักหน่อยผมจะเอายานั้นไปกรอกปากยาวิตามิน อ่ะอ่ะฟื้นตัวแล้วเออลุกแล้วเก่งจังเลย อ่าลุกแล้วเก่งจังเลยลูกอ่ะลุกแล้วเอาคลุกอึ๊บอึ๊บ